โอ้ ตายแล้วครับพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ มื้อนี้บ่าวนุพามาใส่บั้งลั่นพี่น้อง หมายบรรยากาศหมายนะครับ ผักปอด บ่ได้ใส่เบ็ดนะครับ เพราะว่าหาเหยื่อฮวกบ่ได้เด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยพามาใส่บั้งลั่นครับ มาลุ้นนำกันนะครับว่าบ่าวนุสิหมานบ่นะครับผม บั้งแรกนะครับ ครั้งแรก ครั้งแรกคือกันนะครับ เอาเหยื่อใส่นะพี่น้อง เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเบิ่งบั้งต่อไปครับ บั้งที่สองเรียบร้อยแล้วครับ หาใส่บั้งที่สามครับพี่น้อง ที่สามเรียบร้อยแล้วครับ หลังที่สี่ครับ หลังสุดท้ายพี่น้อง สิหมานบ่นะครับ ก็ใส่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ สำหรับบั้งลั่นมื้อนี้นะครับผม ทั้งหมดห้าหลังนะครับผม เหยื่อจะเป็นเหยื่อหอยเชอรี่ ผสมกับไข่ไก่นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ มื้ออื่นว่าบ่าวนุสิหมานบ่นะครับ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ใส่บั้งลั่นนะครับผม บั้งลั่นซิ่ง เฮ็ดมาจากท่อ PVC ครับผม ลุ้นนำกันครับ มื้ออื่นครับผม กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ มื้อนี้บ่าวนุพาพี่พาน้องมายามบั้งลั่นซิ่งนะพี่น้อง หลังจากเมื่อวานบ่าวนุใส่ไว้ห้าหลังนะครับ สิหมานบ่นะครับผม ครั้งแรกคือกันครับที่ใส่บั้งลั่นนะครับ จะเป็นยังไงนะครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ ไปครับ ไปนำกันพี่น้อง หมายนี่ที่บ่าวนุมาใส่เบ็ดครับ หมายอย่างสวยเลยพี่น้อง เดี๋ยวหาเหยื่อฮวกเดี๋ยวก่อนนะครับ มาแก้มือใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้มายามลั่นก่อน หลังแรกบ่หมานนะครับ หลังแรกบ่ได้พี่น้อง หลังที่สองครับ ลุ้นหลังที่สองนำกันครับ หลังที่สองก็บ่หมานพี่น้อง ไปครับ หลังที่สามครับ บ่ได้อีหลีบ่ หรือบ่เชื่อเซียนไหม เซียนไหมบอกว่า ถ้าใส่เอี่ยนใส่สาเทิงพุ้นเด้อพี่น้อง ถ้าบ่าวนุก็ไปใส่ไปสองหลังอยู่ แต่หม่องนี้นึกว่ามันหกคักนะว่ามันสิได้นะพี่น้อง สองหลังแล้วครับ โอ้ เสียดายเด้ แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ห้าหลัง เดี๋ยวถ้ามีตัวเฮายังมาแก้มือใหม่ ต้องมีครั้งแรกบ้างพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ครั้งแรกในชีวิตแล้วครับ บ่หมานอีหลีพี่น้อง หลังที่สามครับ โอ้ บ่หมานอีกแล้วพี่น้อง สามหลังเลยนะพี่น้อง <laughs> คือบ่เนาะ <laughs> โอ้ย ย่างกลับครับพี่น้อง ทางเก่า บรรยากาศตอนจะ 2 โมงนะครับ มันครึ้มนะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งบ่าวนุพาแฟนไปเก็บเห็ดก่อนนะครับ ตอนเช้าๆ นะครับ ตี 5 นี่ไปเก็บเห็ดนะครับ 6 โมง โมงหนึ่ง มาฮอดนี่โมงครึ่งครับ สามบั้งแรกบ่ผ่านนะครับ ก็ฮกดีเด้พี่น้องเนาะ ผมว่ามันคืออยู่เด้ แต่ว่าคิดว่าใส่หม่องเด็ดๆ มันก็บ่เด็ด ถ้ามีหลายบั้งกว่านี้อาจจะคือ บ่าวนุต้องย่างลุยน้ำไปนะครับ ครับ หนองหลังวัดเด้อพี่น้อง อันนี้วัดครับ เดี๋ยวบ่าวนุย่างลุยน้ำไปนี่ครับ หลังที่สี่ที่ห้าอยู่นี่นะพี่น้อง สี่ หลังที่สี่ครับ พี่น้อง ห้วย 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 ว่ามันคืออยู่บ่ ว่ามันคืออยู่บ่บัด คือทรงหนักๆ มีโตพี่น้อง มีโต มาลุ้นกัน ตัวใหญ่บ่เด้อพี่น้องเด้อ มีโตอยู่ครับ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย หลังที่ห้า โอ้ย หลังที่สี่ หาเอ้ย ว่าที่บ่ได้พี่น้อง เดี๋ยว ยามหลังที่สุดท้ายกันครับ มานบ่หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายก็บ่หมานครับ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันหลังที่สี่แล้วพี่น้องเด้อ นี่ครับ มีโตครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวมาแกะเดินๆ พี่น้อง มาลุ้นนำกันนะครับ โอ้ ตายแล้วครับพี่น้อง ไซส์ใหญ่นะครับ โอ้ โอ้ มันคือตายวะพี่น้อง ก็ใส่ให้มันอากาศหายใจอยู่เด้ หรือมันกลับโตบ่ได้บ่ โอ้ มันอันตัวใหญ่มันกลับโตบ่ได้เนาะพี่น้องนี่ ผมว่ามันสิกลับโตบ่ได้หรือจั่งใด นี่พี่น้อง ก็เกือบเต็มบั้งลั่นนะ มันกลับโตบ่ได้วะ แต่ว่าบ่าวนุก็ใส่อันนี้ขึ้นทั้งอัน ทั้งนี้นะครับ แต่ว่าคือตายวะ โอ้ ได้เอี่ยนไปให้เซียนใหม่แล้วครับ โอ้ ไซส์ใหญ่เลยพี่น้อง สวยงามเลย เกือบส่ำบั้งลั่นนะพี่น้องเนาะ เกือบยาวส่ำบั้งลั่นนี่ แต่ว่าตายพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดจั่งใดบัด ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะพี่น้อง ได้เอี่ยนใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าเอี่ยนมันหันตายนะครับ เสียดายครับ คันตัวเป็นๆ นี่สวยงามเลยนะพี่น้อง ครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับ ครับ ถ้าสามหลังแรกมันได้ โอ้ บ่เชื่อเซียนใหม่ครับ เซียนใหม่บอกว่ามาใส่ทางสาเทิงเด้อครับ ผมบ่เชื่อนะครับ ผมใส่ทางหมดก่อน สามหลังนะครับ เอาใส่นี่สองหลัง ติดของเราอีหลีครับ แล้วมื้อหน้ามาใส่อีกเด้อพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าใส่แค่ห้าหลังได้ตัวใหญ่บัดนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับมื้อนี้ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวนุนะครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับผม และที่สำคัญก็กดกระดิ่งครับ จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวนุขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ